ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล 3 in 1
กลับสู่เบรกที่ 3 แล้วค่ะ นี่พี่แชมป์ถ้าเกิดใครเนี่ยแบบว่าอยากดูย้อนหลังนะคะ รายการเราพิมพ์คำว่า ChampJudPai ค่ะ ใน YouTube สามารถเจอกับพวกเราได้เลย
ดูได้ทุกที่ทุกเวลาและตอนนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่ช่วงเมื่อกี้ทางด้านโจโจจูดุส
ใช่แล้วค่ะ จูดุยส์
ได้พาพวกเรานะครับไปดูบรรยากาศที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในเกมที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นนัดที่คนดูเยอะที่สุดที่ราชมังคลากีฬาสถานประจำปี
ค่ะ อืม
2557 หรือว่า
ค่ะ
2014 คราวนี้ทุกช็อตเด็ดที่เกิดขึ้นในนัดชิงชนะเลิศศึกอาเซียนคัพนัดแรกต้องย้ำนะครับว่านัดแรกนะฮะ
อืม สนามที่นั่น ค่ะ นัดแรก
ส่วนนัดที่ 2 เป็นอย่างไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็คงจะมีมาให้ดู
ใช่แล้วค่ะ
และอย่างที่ได้อธิบายให้แฟนๆได้เข้าใจนะครับว่าเนื่องจากรายการนี้ไม่ใช่รายการสด
ค่ะ
เรามีความจำเป็นที่ต้องส่งเทปให้กับสถานีตอนวันศุกร์ฉะนั้นหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเกมมันเพิ่งจบทำไมเราไม่สามารถที่จะนำผลล่าสุดมาได้อันนี้ต้องขออธิบายนะครับให้ทางด้านของคุณผู้ชมได้เข้าใจด้วย
อืม ใช่ อืม เข้าใจกันแล้วค่ะพร้อมหรือยังพี่แชมป์ที่จะไปดูที่สนามไฮไลท์จะเป็นยังไงบ้างเราจัดไป
นะครับผม
บอลไทยฟีเวอร์วันนี้แชมป์จัดไปตอกย้ำกระแสฟุตบอลไทยในการแข่งขันระหว่างไทยแลนด์ของเราพบเสือเหลืองมาเลเซีย สำหรับครึ่งแรกในเกมนี้ทีมไทยของเราเป็นฝ่ายไล่บุกตั้งแต่วินาทีแรกแต่ยังออกอาการเกร็งๆเล็กน้อยเมื่อต้องมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลกว่า 50,000 คนที่สนามราชมังคลาส่วนมาเลเซียถือว่าวางเทคนิคมาได้ดีเมื่อวางเกม pressing รอจังหวะโต้กลับได้เป็นระยะต่างฝ่ายต่างมีโอกาสลุ้นประตูกันอย่างสนุกจบครึ่งแรกไป0-0 ครึ่งหลังกลายเป็นทีมชาติไทยที่เล่นได้อย่างสุดติ่งไล่บี้ไล่บทจนเสือเหลืองมาเลเซียออกอาการอย่างเห็นได้ชัด หลังจากบทอยู่นานแฟนบอลไทยทั้งประเทศก็ได้เฮกันลั่นเมื่อผู้เล่นมาเลเซียทำฟาวล์อดิศักดิ์ไกรสอนในเขตโทษเป็นจุดโทษสิครับลูกนี้ เป็นชาลิวชับปุยซัดเข้าไป1-0ไทยแลนด์ปูนปูน หลังจากได้ประตูขึ้นนำไทยแลนด์บุกต่อครับบุกเข้าไปบุกเข้าไปชนาทิพย์ได้บอลกระชากกระชากปาดเข้ากลางเป็นเกลิกฤทธิ์ทวีการโก้ไทยแลนด์2-0ยังไม่หนำใจไทยแลนด์บุกต่อเนื่องคราวนี้ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเมื่ออาการเกรงหายไปดูครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกการเข้าทำที่สุดยอดสไตล์ไทยแลนด์ only แหม ถ้าเข้าลูกนี้รับรองคลิปนี้จะถูกฝังอยู่ใน YouTube เป็นสถิติแน่นอน จบเกมไทยแลนด์ชนะไป2-0 ส่วนเกมหน้าทีมชาติไทยออกไปเยือนมาเลเซียจะเป็นอย่างไรจะได้แชมป์หรือไม่หลายๆท่านคงทราบผลกันไปแล้วแต่ไม่ว่าจะยังไงถ้าพวกคุณเล่นกันด้วยใจแบบนี้เชื่อว่าผลการแข่งขันก็ไม่สำคัญเท่าการที่พวกคุณได้แสดงให้คนทั่วประเทศได้เห็นว่าคุณคือตัวแทนที่เหมาะสมของพวกเขาทุกคนสู้สุดใจไทยแลนด์
ยังไงบรรยากาศสุดยอดนะพี่แชมป์เนาะ
ก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่นะครับของวงการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
ค่ะ
ซึ่งคนวงในก็บอกนะครับว่าความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าทางด้านของโค้ชก็คือคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อืม ค่ะ
ตำนานตีลังกาทีมชาติไทย
อืม
คนนี้เขามีปรัชญาในการทำทีมก็คือไม่แคร์คนดังแต่แคร์คนเก่งและแคร์คนที่เป็นเด็กเพราะว่าจะสังเกตนะครับว่านักเตะทีมชาติไทยชุดนี้หลายคนยังงงว่าเขาเป็นใคร
แค่ฝีมือปะอืม
ส่วนนักเตะที่เราคุ้น
ค่ะ
ชื่อคุ้นคุ้นคุ้นหูกลับไม่ติดหลายคนเพราะว่าโค้ชซิโก้เขาใช้หลักที่บอกว่าเด็กที่ยังไม่ดัง
อืม อืม
อีโก้หรือความมั่นใจอาจจะไม่สูง
อ๋อ
เท่ากับว่าเวลาสั่งอะไรแล้วเด็กพวกนี้
จะทำตาม
ยังคงไม่เคยคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆยังคงไม่เคยที่จะได้รับเงินเดือนเยอะๆจนเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็โดน
เออ
spoil ฉะนั้นเนี่ยจะลงไปแล้วก็จะเล่นตามแบบแผนของโค้ชซิโก้แบบเป๊ะๆ
เต็มที่ เออ
ฉะนั้นตอนนี้ ดังสู้เด็กเก่งไม่ได้
เออนั่นนะสิ ช่วงหน้าพี่แชมป์ห้ามพลาด วิวกับพี่แนนกลับมาแล้ว พี่แนนสาวเซ็กซี่ประจำรายการของเราจะมีเรื่องเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจัดไป
จัดไป